อ้วนมากินข้าวเร็ว
จะได้กินง่ายอยู่ จะได้กินง่ายอยู่
<laughs> อายุมาแม่
โอ้ย ไหนคือว่าปลาทู
เอากระป่นปลาทูแม่เขาเอิ้นหยังก็
ใช้อีกตัว
ละเงือโดง
ใช้อีกตัวสองตัวเออสองตัวปลาทูสองตัวปลาทูอยู่
สองตัว ละเงือ ละเงือโดงอ่ะ ป่นปลาทูแล้วก็เอา
สองตัวปลาทูอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ได้ป่นปลาทูจ้ะภาษาเขมรเอิ้นละเงือโดง
ภาษาเขาก็ป่นปลาทูนี่แหละครับ
บ่ เฮาป่นแล้วเฮาก็สิเอาไปคั่วกับอันกะทิแหมน้ำกะทิมันก็สิหอม ฝีมือแม่ก็เลยคิดฮอดก็เลยต้องเฮ็ดคือเลา ผักเป็นสวน
กินฮอดบ่บ่ได้อยากกันบ่
หึคิดฮอดฝีมือเลาไง
บ่ได้กินโดนครับ
มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน หล่นเกลือ
ลองแคบหมูกัน อืม เนี่ย
แซ่บ
อืม
ผักหลายอย่างเลยมื้อ แซ่บบ่ เทิบมาจักหน่อยเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมบ่เห็นหน้าเทิบมาจักหน่อย
นับสามรอบแล้ว
ผักต้มเลย ผักหลายแฮง
อืม ผัก
กวางตุ้ง
เมนูผัก อืม รอกรอบ รอกรอบ
มะเขือกรอบ
นะ
มันก็กรอบต้องมะเขือ
กรอบอยู่
ได้ จับหมองนี่ <laughs> สิเหี่ยลง
เรือหน่อยแล้ว อืม อืมอืม อืม
ขับหมู
รู้ว่าซื้อเนี่ยมันบักแข้งขม
กินบ่เป็น
มะเขือพวง
ผักหลายคักแน่
อืม
เมนูเจริญอาหารเด้อมื้อนี้ หอมกะทิอ่ะ
งาม
แม่มักเฮ็ดให้กินเนาะเวลาเมียบ้าน เฮ็ดบ่ยากแค่ป่นปลาทูแล้วเราเอากับ ไปคนกับน้ำกะทิร้อนๆน้ำกะทิให้มันสุก แซ่บ
ข้นๆเลยครับ ข้นๆ เนื้อปลาเน้นๆ
มีฮอดก้าง เสียงรถ
นัวเสียงแคบหมู
ฮอดต้มมากิน
ผักต้มและผักลวก
ผักลวกมะเขือ
อืม
กินผักหลายๆ น้ำพริกหลายแห้ง คุยยังบ่บกเลย
แน่นๆ
โอเค เขามาให้จักส่วน ห้องหลายเลย นั่นแหละ แซ่บ หันหน้านี้ไปเฮ็ดหยังเลยนี่
บ่ได้หาอันนี้มันเอียง
หยิบบ่ได้เด้ถ้วยสิคม
มันเอียง เอียงไปเรื่อย <laughs> เรื่อยแค่นึงนอกจอแล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า คลิปนี้